สวัสดีครับ ผมสหรัฐครับ วันนี้ก็มาส่งนี่ รู้จักไหม เนื้อตาลนะครับ เนื้อตาลยีแบบแห้งนะครับ แบบแห้งมันก็ไม่เชิงแห้งหรอกเป็นแบบหมาด ถ้าใครดูคลิปผมคลิปเต็มไปดูได้ใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ วิธีการทำวิธีการยีตาล แล้วก็วิธีการเก็บตาลนี่ก็เป็นวิธีเก็บวิธีหนึ่งก็คือ ทำแห้งแล้วก็ซีลสุญญากาศนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อไปเนี่ย นะครับ ก็สามารถเก็บได้เป็นเดือนนะครับ วันนี้ช่องทางสั่งซื้อก็ ลิงก์ใต้ วิดีโอนี้เลยเป็นเว็บของเว็บเทปช็อปนะครับ ที่ผมเว็บของผมเองนะครับ แล้วก็อีกลิงก์อีกทางหนึ่งก็ช่องทางบน ลาซาด้านะครับ บนเว็บ Lazada แล้วก็เป็นร้านค้าชื่อ Nine Saharath นะครับ ในช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนื้อตาลหรือว่าสินค้าแบบบ้านๆนะครับ ก็เข้าไปติดตามผมได้บน YouTube Channel นี้เลยนะครับ Channel Nine Saharath แล้วก็แฟนเพจ Nine Saharath แล้วก็บนเว็บไซต์นะครับ